สวัสดีครับ วันนี้ร้าน 109 แคมป์ จะมารีวิว เจ้านี่ครับ อันนี้ก็คือยางลบสนิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นของญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ นะครับ Made in Japan ยี่ห้อนี้ นี่ครับ ก็ในก้อนก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็บีบดูก็ จะ เหมือนยางลบอะครับ เหมือนยางลบทั่วไป แต่ว่ามีความแข็งมากกว่า แล้วก็เป็นพวกเขาใส่ผง พวกผงพวกทรายเข้าไป ก็ถ้าเกิดว่า ลูกค้าท่านใด เจอปัญหาพวกสนิมขึ้นอย่างเงี้ย ตามดขึ้นแบบเนี้ยเนี่ยนะครับ ลักษณะนี้ก็ ลองใช้ดูนะครับ นี่เราจะมาลบให้ดู นะครับ ก็ ลบไปอย่างนี้เลยนะครับ ตรงปลายนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับปลายนี้ก็จะมีสนิมขึ้นอยู่ เราก็ลบเหมือนเดิม เห็นไหมครับ นี่ครับ มันก็ทำให้เราเรียบเนียนได้ ลบไปได้ นี่คือขัดแป๊บเดียวนะครับ คือจริงๆเราจะต้องถูนานกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่า คือมีดหรืออุปกรณ์ ในบ้านเราที่เป็นสแตนเลสสตีลอ่ะ มันจะต้องผสมเหล็กเข้าไปด้วย ทำให้ปัญหาที่เกิดตามดแบบนี้ เป็นจุด เล็กๆแบบนี้ครับ เขาจะเรียกตามดเนี่ย ตาสนิมเนี่ย อย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นปัญหาที่สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกยี่ห้ออยู่แล้วครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ย เนี่ย แต่เจ้ายางลบตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ ถือว่าดีในการทำความสะอาดตามดเหล่านี้ ค่อนข้างจะง่ายเนี่ยครับ ออกไปแล้วครับ เห็นไหมครับ ครับ ก็แค่ลบอย่างเดียว เนี่ยลบอย่างเดียว เนี่ยก็ออกไปหมดแล้วครับ เห็นไหมครับที่มันเป็นตามดอยู่ก็ออกไป นะครับ อันนี้ตะกี้ผมลองลบดู ก็ไปได้เยอะจากอย่างเงี้ย จากสนิมเยอะๆอย่างนี้ที่มีสนิมอยู่ก็ลบออกไปได้ ค่อนข้างจะโอเคเลยครับแล้วก็เป็นการใช้งานค่อนข้างจะง่ายครับ เราก็ลบอย่างเงี้ย มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนเราเอายางลบไปลบ กระดาษอย่างนั้นครับแต่ว่ายางลบตัวนี้มันเป็นยางลบเหล็ก ซึ่งมันจะมีความแข็งมากกว่า แล้วก็ มี ส่วนผสมซึ่งทำให้ เราลบ สนิมค่อนข้างจะง่ายขึ้น ถ้าเทียบกับเราใช้กระดาษทราย เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเงาขึ้นเลยเห็นไหมครับ ถ้าเทียบกับที่เราใช้กระดาษทรายผมคิดว่าตัวนี้ค่อนข้างจะโอเคกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราใช้กระดาษทรายเนี่ยมันจะเป็นขนแมวค่อนข้างจะเยอะแต่เท่าที่ผมลองใช้ตัวนี้อยู่ ขนแมว ไม่มีนะครับขนแมวจะไม่ขึ้นมา ก็ค่อนข้างจะโอเคเลยครับ เนี่ยอันนี้ตะกี้ผมนั่ง ลองทดลอง ก่อนจะทำคลิปผมก็ทดลอง ใช้อยู่ เนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเคเนี่ยฝั่งนี้ เนี่ยก็คือถ้าผมยังไม่ขัดมันก็จะเป็นรอยสนิมอยู่อย่างเงี้ย เห็นไหมครับเป็นเส้นๆแต่พอขัดแล้วก็ เรียบ ใสขึ้นเยอะ เห็นไหมครับ เนี่ยก็เหมือนเดิมครับถ้าเกิดเรา ทำงานเราก็ อย่างเดียวครับเช็ดเข้าไปอย่างเดียว เนี่ยแค่นี้เองครับก็ใส่ขึ้นมาแล้วครับ ก็ออกค่อนข้างจะง่ายนะครับ ถ้าเทียบกับ ใช้ตะไบผมก็ว่า ยางลบสนิมค่อนข้างจะใช้งานง่าย นี่นะครับ อันนี้จะเป็นของญี่ปุ่นรุ่น A-903 เนี่ยครับ เนี่ยครับแบรนด์นี้นะครับ เจแปน ก็เท่าที่ทางร้านลองลบ หลายๆอย่างก็โอเค ใช้งานง่าย เห็นไหมครับ จะต่างกันเลยครับ สีจะขึ้นมาเลยครับ ลบแป๊บเดียวนี่เห็นไหมครับ ก็ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อทางร้าน 109 แคมป์ก็ได้นะครับ ทางร้านก็ทิ้งลิงก์คำสั่งซื้อสินค้าไว้ด้านล่างนะครับ ก็ Lazada Shopee ร้าน 109 แคมป์นะครับ ก็ฝากเพื่อนกดถูกใจกดติดตามร้านค้าด้วยนะครับ โอกาสหน้าเราก็จะมารีวิวสินค้า ชิ้นอื่นอีกต่อไป ที่เรามีอยู่ในร้านเนี่ยครับ เพราะว่าบางอย่างลูกค้าซื้อไปใช้งานไม่เป็นก็เยอะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำรีวิว ให้ลูกค้าดูถึงวิธีการใช้งานของสินค้าแต่ละอย่างนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ